ม
150, thanks.
อ๋อ Thank you.
Thank you.
So the sprinkles are free.
<laughs> Bye. อู้สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศมารับลูกจากโรงเรียนนะคะ ว่าเขาไปไหนกันบ้างทำอะไรกันบ้างโรงเรียนหน้าตาเป็นแบบไหนกัน ดู จะบอกว่าอาทิตย์นี้ร้อนแบบสุดยอดมาก ทุกคนมีความสุขมาก เวลาอากาศร้อนเนาะไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง Let's go, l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 et's go. ตึงตึงตึง
I'm still recording. Should we go?
Yes, you going?
Like, I'm allowed to get ice cream.
อือฮึ
I mean, it's really hot, so sure.
บรรยากาศวันนี้ อากาศดีมาก ต้นไม้ที่เคยเป็นดอกสวยๆ ตอนนี้ก็เขียวแล้วนะคะเพื่อน นี่คือบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศที่ฟุตบาทนะคะทุกคน ที่นกเล่าให้ฟังบ่อยว่าขรุขระได้ใจมาก ทุกที่ขรุขระหมดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับน้องมาเรียกันค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ของหลวง ดูของหลวงกับทุกคน สภาพของหลวงเป็นแบบนี้ทุกที่ มีที่ดีหายากมากนี่ค่ะ นี่คือส่วนของหลวงนะคะ อันนี้คือส่วนของหลวง อันนี้คือเอกชนค่ะ หน้าบ้านถ้าเราจะใช้รถแค่นี้นะ เราเนี่ยประมาณเนี้ย ใช้งบประมาณถึง 7,000 ปอนด์เลยนะคะ 7,000 ปอนด์ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆนะคะ เดี๋ยวนกจะมาเล่าให้ฟังรายละเอียดว่าอยู่ที่นี่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างอยู่ในบ้านนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ดูสภาพ นี่คือของหลวงนะคะ ทุกคน ดูทำเข้า กระท่อนกระแท่นค่ะผุพังก็ไม่มีใครมาซ่อม นี่ค่ะ
My leave. See how much money.
บ๊ายบาย see you.
I want ice cream.
นี่ค่ะ ที่จอดรถจักรยาน หลังคาก็ไปบ้างนะจ๊ะโรงเรียนก็เป็นรั้วแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไอศครีม เป็นยังไงกันบ้าง สวัสดี ค่ะ วันนี้มารับน้องมาเรียกัน
I want ice.
มาเรียสวัสดีค่ะ
Do you have any money?
อือฮึ
Do you have ice cream? Do you have ice cream money? Can you buy ice cream?
Of course I am. อยากกินไอศครีม วันนี้อากาศร้อนมาก
Let's go.
อันนี้อากาศร้อนมากค่ะ
Let's go.
จะพามาดูว่าโรงเรียนเขามีเครื่องเล่นอะไรบ้าง นี่ค่ะ เครื่องออกกำลังกายของเด็ก สวัสดีค่ะยังอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> มาเรียนออกกำลังกายค่ะ
We saw chimpanzees at the
นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไป ชมกันนี่ค่ะ จักรยานตรงนี้เป็นที่จอดจักรยานนะคะทุกคน จอดจักรยานสำหรับเด็กเดี๋ยวนกจะพาไปดูใกล้
My leave. See how much money.
บ๊ายบาย see you นี่ค่ะ ที่จอดรถจักรยาน หลังคาก็ไปบ้างแล้วนะจ๊ะ โรงเรียนก็เป็นรั้วแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไอศครีม เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ ลูกสาวไป ทัศนศึกษาที่ซูใช่ไหมคะ สวนสัตว์ใช่ไหมลูก ซู เป็น Colchester Zoo เป็นสวนสัตว์ที่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ที่สุดในเอ็กซิครับคน นี่คือทางเข้าออกโรงเรียนนะทุกคน <laughs> อย่าว่ามันเหมือนคุกเลยนกก็ว่าเหมือน <laughs> สภาพนะคะ สิ่งที่คุณจะเห็นในวิดีโอนกทุกอันก็คือขยะ ขยะเยอะจริงๆจ้ะ นี่ขนาดเขตโรงเรียนนะ เขาไม่ได้มาเก็บขยะทุกคนดูเนี่ย ทุกคนแบบ จิตสำนึกอะไม่มีอะแม้แต่ในโรงเรียนทิ้งขยะอยากกินก็กินอยากทิ้งก็ทิ้งทุกคนดูสิ เดี๋ยวจะไปรอไอศครีมกัน พอเลิกเรียนเด็กก็จะต่อแถวค่ะ ต่อแถวซื้อไอศครีม จริงๆแล้วยาวกว่านี้แต่ว่านกออกมาทีหลัง ก็จะได้คิวสั้นๆค่ะ ไอศครีมหน้าตาแบบนี้ค่ะ เขาทำเป็นแวน บ้านเราหน้าแบบอย่างนะคะแบบนี้ นี่คือไอศครีม
One lemon ice sorbet.
ก็จะมีราคาแตกต่างกันไปแล้วแต่ค่ะ นี่เห็นไหม
Would you like a flake?
ค่ะ
Oh, sorry. Do you want a flake?
Yeah.
I asked different person. <laughs> Yeah. Okay, this is for you. And you?
3 หัวนี่
Can I have one Magnum White, please?
3 ปอนด์
Why?
ไม่มี20เหมือนบ้านเรานะคะ ไม่มี10 20เหมือนบ้านเรานะจ๊ะ
Thank you.
เริ่มต้นก็ค่ะ ปอนด์50
So if you want.
ไอศครีม and earring อู้ the same color <laughs> แดดร้อนเปรี้ยงปร้าง ต้นอันนี้คล้ายๆต้นบ้านเรานะคะเพื่อนนี่ เห็นไหมต้นไม้แบบคล้ายๆบ้านเรา ที่สมัยเด็กอะนกไม่รู้ว่าเรียกต้นอะไร สมัยเด็กจำได้ว่าเคยเอามาเล่นแบบว่าม้วนผม ถ้าใครแบบว่ายุคนี้ต้องเข้าใจว่านกพูดถึงต้นอะไร แต่นกจำชื่อไม่ได้ว่าบ้านเราเรียกว่าต้นอะไรค่ะ นี่แบล็คเบอรี่นะคะ ดอกกำลังออกแล้ว เดี๋ยวก็ออกลูก แดดแบบเปรี้ยงมาก นี่ค่ะ บ้านต่างๆก็ ประดับกันด้วยดอกไม้ แต่ก็เป็นบางหลังค่ะ ไม่ใช่ทุกหลัง ไม่ใช่ทุกหลัง บ้านหลังนี้เขาประดับดอกไม้สวยงามมาก นี่ค่ะโอ้บ้านนี้ ดอกไม้สวย แดดดีเสียงนกเจี๊ยวจ้าวเลยค่ะ บรรยากาศเงียบเนาะทุกคนเงียบจนแบบ เงียบจนน่าใจหาย เงียบจนน่าตกใจ ดูบ้านหลังนี้ปลูกดอกไม้สวยมาก ประกาศแถวบ้านนกนะคะ ประกาศขายบ้านทีไรขายแป๊บเดียวค่ะ อันนี้ขายเรียบร้อยแล้ว ทางนี้ขายแล้ว เขาก็จะมีสัญป้ายสัญลักษณ์บอกว่าไปโรงเรียน นี่ค่ะ ต้องขับรถ แถวนี้ขับรถห้ามเกิน 20นะคะ นี่ ความเร็วห้ามเกิน 20แต่มันก็มีคนที่ทำเกินเลยค่ะ ชนเด็กชนอะไรไปก็ โดนปรับเยอะนะคะ ติดคุก นี่ค่ะ 20เขาจะเขียนไว้เลยบนถนน นี่ค่ะ นี่ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้ว เอ้า มาเรียภูมิแพ้ ปกติกวางจะมานอนที่นี่นะคะ เดี๋ยวถ้าสักพัก วันไหนที่แบบว่ากวางมาเดี๋ยวนกจะถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนดูนะคะ ตรงนี้กวางจะมานอนเล่นเยอะแยะเลยค่ะ ถ้าช่วงแบบหนาวๆหน่อย วันนี้ก็ ไปกัน แค่นี้นะคะ น้องมาเรียบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บายแล้วค่ะ